เราทุกคนอยู่ในสังคมกันตั้งแต่เกิด เริ่มจากสังคมหน่วยเล็กที่สุด คือครอบครัว ขยายไปเป็นชุมชน จังหวัด ประเทศ ทวีป ไปจนถึงสังคมโลกอันกว้างใหญ่ เรื่องราวหนึ่งเกิดขึ้นที่หนึ่ง แต่อาจจะส่งผลกระทบไปยังสังคมส่วนต่างๆรอบตัวได้ ประวัติศาสตร์ ภูมิศาสตร์ วัฒนธรรม หน้าที่และชีวิตความเป็นอยู่ เราควรรู้ เพราะมัน สนุกดี
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกับพี่วิวอีกครั้งนะคะในรายการสังคมสนุกคิดค่ะ รายการที่พี่วิวจะนำเอาเกร็ดความรู้นะคะ สนุกเกี่ยวกับสังคมประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมประเพณี และอื่นๆอีกมากมายมาเล่าน้องๆฟังในทุกสัปดาห์เลยนะคะ ซึ่งน้องๆหลายคนอาจจะแปลกใจนิดนึงว่าทำไมพี่วิวถึงใส่หน้ากากอนามัยอยู่นะคะ ก็เพื่อดูแลตัวเองในช่วงการระบาดของโควิด -19 นี้นะคะ ส่วนเรื่องราวของเราที่เราจะคุยกันในวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวสุดๆค่ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอากาศรอบตัวเรานี่แหละค่ะน้องๆ อยากรู้กันไหมคะว่าทำไมประเทศไทยของเราเนี่ยถึงอากาศร้อน ในขณะที่ประเทศอื่นๆเนี่ยนะเขาดูอากาศหนาวกันจังเลย วันนี้พี่วิวเก็บเอาความรู้เรื่องนี้มาเล่าน้องๆฟังแล้วค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ
ได้เวลาลับสมองประลองความรู้กันแล้ว คำถามแรกก็คือ ภูมิอากาศทางภาคเหนือของประเทศไทยเป็นอย่างไร แล้วภาคไหนของประเทศไทยนะ ที่มีฤดูกาลแค่2ฤดู เพราะอะไรภาคใต้ของประเทศไทยถึงมีฝนตกชุกตลอดทั้งปีนะ มีใครรู้บ้างว่าทะเลทรายโกบีอยู่ในประเทศไหนนะ เราสามารถเปลี่ยนพลังงานแสงมาเป็นพลังงานไฟฟ้าด้วยอุปกรณ์ใด ไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลย
น้องๆ เคยสังเกตไหมคะว่าทำไมประเทศไทยของเราเนี่ยถึงอากาศร้อนอยู่แทบตลอดเวลา ในขณะที่เวลาไปเที่ยวต่างประเทศหรือเวลาดูภาพยนตร์ต่างประเทศเนี่ยโอ้โหบางประเทศนี่ดูหนาวแทบตลอดเลยนะคะ สิ่งที่ประเทศไทยเรากับประเทศเหล่านั้นต่างกันเนี่ยคืออะไรรู้ไหมสิ่งนั้นก็คือภูมิอากาศนั่นเองค่ะ ว่าแต่น้องๆรู้กันไหมคะว่าภูมิอากาศเนี่ยคืออะไร ภูมิอากาศเนี่ยนะคะคือสภาพอากาศที่เกิดขึ้นต่อเนื่องเป็นประจำยาวนานค่ะแล้วก็ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่นะคะ ก็ไม่ใช่แบบว่าพายุฝนฟ้าคะนองกระทันหันอันอย่างนั้นไม่นับเรียกว่าภูมิอากาศนะคะ อันนั้นเป็นแค่สภาพอากาศค่ะ ซึ่งโลกของเราเนี่ยนะคะก็มีภูมิอากาศอยู่หลากหลายรูปแบบด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันทีละรูปแบบเลยนะคะ แบบแรกนะคะก็คือภูมิอากาศร้อนชื้นแถบศูนย์สูตรนั่นเองค่ะ ซึ่งทุกเดือนเนี่ยนะคะอุณหภูมิจะเฉลี่ยสูงกว่า 18 องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนมากก็จะอยู่บริเวณเส้นศูนย์สูตรนะคะ ก็คือเส้นสมมุติเส้นนี้ในแผนที่โลกนั่นเอง ยกตัวอย่างบริเวณที่มีภูมิอากาศร้อนชื้นแบบศูนย์สูตรเนี่ยนะคะ ก็ได้แก่ลุ่มแม่น้ำแอมะซอนในประเทศบราซิล ลุ่มแม่น้ำคองโกในตอนกลางของทวีปแอฟริกา หมู่เกาะในประเทศอินโดนีเซีย บริเวณภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมทั้งประเทศไทยด้วยค่ะ ซึ่งพื้นที่บางส่วนของภูมิอากาศแบบนี้นะคะ ก็มักจะปกคลุมด้วยป่าฝนเขตร้อนนั่นเองค่ะ ซึ่งป่าแบบนี้เนี่ยนะคะ ก็จะมีความหลากหลายทางชีวภาพค่อนข้างสูงค่ะ โดยป่าฝนเขตร้อนเนี่ยนะคะ มีพื้นที่เพียง 7% ของโลกค่ะ แต่ว่ามีสปีชีส์ของสิ่งมีชีวิตเนี่ยมากกว่าครึ่งหนึ่งของโลกอยู่เลยทีเดียวนะคะ ส่วนภูมิอากาศถัดไปค่ะ ก็คือภูมิอากาศแห้งแล้งนั่นเองนะคะ ภูมิอากาศเนี้ยฝนจะตกน้อยค่ะ อัตราการระเหยของน้ำเนี่ยมากนะคะ โดยมากก็จะเป็นทะเลทรายค่ะ บนที่ราบที่ห้อมล้อมด้วยเทือกเขานะคะ ได้แก่ทะเลทรายซาฮาราในทวีปแอฟริกาตอนเหนือค่ะ ทะเลทรายโกบีนะคะในประเทศจีน ทะเลทรายเหล่านี้เนี่ยก็มักจะประกอบไปด้วยดินทรายนะคะ ซึ่งก็จะมีแค่พืชบางชนิดเท่านั้นแหละที่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น กระบองเพชรนั่นเองนะคะ ถัดไปที่ภูมิอากาศอบอุ่นค่ะ ก็จะเป็นบริเวณที่ฤดูร้อนกับฤดูหนาวเนี่ยนะคะ มีอุณหภูมิไม่แตกต่างกันมากค่ะ ฤดูร้อนอากาศอบอุ่นนะคะ ฤดูหนาวก็ไม่หนาวมากค่ะ ได้แก่ทวีปยุโรปตอนกลางนะคะ แล้วก็ซีกตะวันออกของประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็ประเทศจีน เกาหลีเหนือ เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น นิวซีแลนด์ ซีกตะวันออกของออสเตรเลีย แล้วก็อาร์เจนตินากับตอนใต้ของบราซิลค่ะ ส่วนภูมิอากาศถัดไปนะคะ ก็คือภูมิอากาศหนาวเย็นค่ะ ที่บอกว่าหนาวเนี่ยบอกเลยว่าหนาวจริงๆนะคะ เพราะว่าฤดูร้อนของภูมิอากาศแบบนี้จะอากาศเย็นค่ะ ส่วนฤดูหนาวเนี่ยหนาวเย็นเลยทีเดียวนะคะ ก็ได้แก่ตอนเหนือของทวีปอเมริกาเหนือนะคะ อย่างประเทศแคนาดา ยุโรปเหนือนะคะ แถบสแกนดิเนเวีย ได้แก่สวีเดน เดนมาร์ก นอร์เวย์ ฟินแลนด์นะคะ แล้วก็ทางตอนเหนือของเอเชียค่ะ ได้แก่สหพันธรัฐรัสเซียนะคะ ซึ่งป่าไม้ในเขตนี้เนี่ยนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นต้นไม้ที่ไม่ผลัดใบค่ะ ทนทานอากาศหนาวได้อย่างดีเลยนะคะ
เช่นสนฉัตรค่ะ สนสองใบ สนใบแหลมค่ะ พวกนี้ก็จะเป็นต้นไม้ที่เขียวตลอดปีเลยนะคะ
ส่วนภูมิอากาศแบบขั้วโลกเนี่ยนะคะ บอกเลยว่าอุณหภูมิเฉลี่ยเนี่ยเดือนที่อบอุ่นที่สุดนะ ย้ำอีกครั้งว่านี่คืออบอุ่นที่สุดแล้วนะคะ ก็คืออุณหภูมิต่ำกว่า 10 องศาเซลเซียสค่ะ นึกภาพประเทศไทยของเรานะ โอ้โห 10 องศานี่หนาวตัวสั่นกันแล้วนะคะ ซึ่งบริเวณที่จะมีภูมิอากาศแบบขั้วโลกนี้เนี่ยนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น เกาะกรีนแลนด์ค่ะ
หรือว่าทวีปแอนตาร์กติกาที่มีแผ่นน้ำแข็งถาวรหนาหลายร้อยเมตรปกคลุมอยู่นะคะ
พื้นมหาสมุทรเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยภูเขาน้ำแข็งค่ะ พื้นทวีปในส่วนที่ห่างไกลจากขั้วโลกเนี่ยน้ำในดินเนี่ยแข็งตัวอย่างถาวรนะคะ พืชส่วนใหญ่ก็ไม่สามารถเจริญเติบโตได้ในบริเวณนี้ค่ะ และนี่นะคะก็คือภูมิอากาศแบบต่างๆของโลกของเรานี่แหละค่ะ เห็นไหมคะว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยแตกต่างกันมากเลยทีเดียวค่ะ ก็น่าจะตอบโจทย์ที่พี่วิวถามน้องๆไว้ตอนต้นนะคะ ว่าทำไมประเทศไทยของเราถึงดูมีภูมิอากาศที่แตกต่างจากประเทศอื่นๆค่ะแต่ถ้าสมมติว่าเราไปดูประเทศที่อยู่ภูมิอากาศแบบเดียวกับประเทศไทยเนี่ยก็จะเห็นว่าโอ้อากาศเหมือนกันเลยนะคะ
เสื้อเนี้ยมันใส่ไม่ได้แล้วนะฮาร์ด
ทำไมอ่ะมันเล็กเหรอ
มันเล็กมากเลยฮาร์ด เนี่ย
เอ๊ะ
น่าจะใส่ไม่ได้แล้วยังดูใหม่อยู่เลย
โดยเฉพาะเสื้อกันหนาวตัวนี้พวกและเสื้อกันหนาวอื่นๆเลยนะพี่โล ดูสิ ผ่านมาแค่ปีเดียวตัวเล็กจิ๋วเลย
เออก็จริงนะเพราะว่าเมืองไทยเราเนี่ยมีฤดูหนาวแค่แป๊บเดียวที่เหลือก็เป็นฤดูร้อนฤดูฝนไปแล้วอ่ะ
อืม
ก็เลยแทบไม่ได้ใช้เลย
เออแต่ประเทศและทวีปอื่นๆนะครับพี่โลเขาจะใส่เสื้อกันหนาวช่วงเดียวกันเหมือนกับเราหรือเปล่า
โอ้ยไม่เหมือนสิฮาร์ดแต่ละประเทศแต่ละทวีปเนี่ยมีฤดูกาลแตกต่างกันมากเลยนะฮาร์ด
อืม
นะฮาร์ดรู้ไหมฤดูกาลเกิดขึ้นได้ไง
อืม ฮาร์ดคิดว่ามันน่าจะเกี่ยวกับเรื่องระยะห่างของโลกและดวงอาทิตย์หรือเปล่าครับ
พี่ก็ไม่รู้หรอกว่ามันเกิดขึ้นยังไงแต่ว่าพี่รู้ว่าเราสามารถไปหาคำตอบได้ที่ไหนงั้นเราไปดูกันเลยไหม
เอ้า ไป
งั้นไปกัน
เดี๋ยว งั้นสรุปว่าอันนี้
บริจาคให้หมดเลยไปไปไป
<laughs> โอเค
ไป
ไป
ถ้าพูดถึงเรื่องฤดูกาลและข้อสันนิษฐานของฮาร์ดเรื่องระยะห่างของโลกกับดวงอาทิตย์ก็ต้องไปดูที่นอกโลกกันเลย
โห นี่เรามาอยู่ในอวกาศจริงๆเลยเหรอเนี่ย
อวกาศของจริงซะเมื่อไหร่ล่ะที่เราเห็นเนี่ยก็คือภาพจำลองการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์ที่เป็นบริวารของดวงอาทิตย์
นี่ไงพี่โล การเคลื่อนที่ของโลกรอบดวงอาทิตย์ที่เราเรียนมาตั้งแต่เด็กๆ ว่าถ้าโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ครบ1รอบจะเท่ากับ 365 วัน หรือ 1 ปี และในแต่ละปีก็จะมีตั้งหลายฤดูเลยนะพี่โล
ฮาร์ดเห็นแกนโลกที่หมุนรอบดวงอาทิตย์นั้นไหม มันไม่ได้ตั้งตรงแต่ทำมุมเอียงเข้าหาดวงอาทิตย์ทำให้ฝั่งที่หันเข้าหาดวงอาทิตย์ก็จะมีอุณหภูมิที่สูงที่สุด และฝั่งที่ไม่ค่อยโดนแสงอาทิตย์อุณหภูมิก็จะต่ำและหนาวสุดๆ
อ๋อ ทำให้พื้นที่ที่อยู่ใกล้กับแกนโลก อย่างขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ เลยมีแค่2ฤดู คือฤดูร้อนและฤดูหนาว ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วล่ะฮาร์ด ส่วนพื้นที่ที่ถัดมาจากแกนโลกก็จะมีฤดูกาลเพิ่มขึ้นมา 3-4 ฤดู
ฮาจำได้ว่าฤดูกาลในประเทศของเราจะมี3ฤดู ก็คือฤดูร้อน ฤดูร้อนมากๆ และฤดูร้อนที่สุด <laughs> ล้อเล่นนะครับ
ประเทศไทยของเรามี 3 ฤดู และแบ่งฤดูกาลอย่างชัดเจน เช่น ฤดูหนาวในช่วงเดือนตุลาคมถึงกุมภาพันธ์ ฤดูร้อนในช่วงมีนาคมถึงพฤษภาคม ฤดูฝนเริ่มตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาคมถึงตุลาคม
ถ้าฤดูเปลี่ยนมนุษย์เราก็จะปรับตัวโดยการหาเสื้อผ้ามาใส่ไม่ซ้ำกันในแต่ละฤดู อย่างนี้สิ่งมีชีวิตในธรรมชาติเขาจะปรับตัวเหมือนกันกับเราไหมนะพี่โล
ปรับตัวแน่นอน เริ่มจากฤดูหนาวเลยนะ อุณหภูมิจะลดลงต่ำที่สุด อย่างในที่สูงของบ้านเราก็จะเกิดแม่คะนิ้ง แต่ถ้าเป็นประเทศที่อยู่เหนือขึ้นไป จะปกคลุมไปด้วยหิมะขาวโพลน พืชและสัตว์ก็จะมีการปรับตัวที่แตกต่างกันไป สัตว์หลายชนิดอย่างเช่น กบ หมี ก็จะเข้าไปจำศีลในที่พักเพื่อรักษาพลังงาน นกบางชนิดก็จะย้ายถิ่นฐานไปที่ที่อุ่นกว่า จนกว่าจะหมดฤดูหนาว
และแล้วความหนาวเย็นก็จะค่อยๆหายไป
อุณหภูมิก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้น ดอกไม้พืชพันธุ์เริ่มกลับมาเบ่งบาน เติบโต สัตว์เริ่มออกมาใช้ชีวิตมากขึ้น บางประเทศเรียกช่วงนี้ว่าเป็นฤดูใบไม้ผลิก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูร้อนที่มีอุณหภูมิสูงที่สุด พืชผลสุก การแพร่พันธุ์ของสิ่งมีชีวิตเป็นไปอย่างต่อเนื่อง ฤดูร้อนในฝั่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กินระยะเวลานาน ทำให้ปลายฤดูร้อนบางพื้นที่มีความแห้งแล้งมาก
นี่ไงเสียงฟ้าร้องใกล้จะเข้าสู่ฤดูฝนแล้ว
ใช่เลยฮะ พูดถึงฤดูฝน ฝนก็มา เนื่องจากช่วงฤดูร้อน อุณหภูมิค่อนข้างสูงมาก ทำให้ความชื้นบนโลกลอยขึ้นไปสะสมบนเมฆมากขึ้น และตกลงมาเป็นน้ำฝน คืนความชุ่มชื้นลงสู่พื้นดิน พืชที่เคยแห้งเหี่ยวก็กลับมาเขียวเหมือนเดิม สัตว์น้ำทั้งหลายก็ถึงเวลาขยายพันธุ์ เพราะมีน้ำลงมาเติมในแหล่งน้ำจนเต็ม
ฤดูกาลนี้ก็ว่าเจ๋งแล้วนะแต่การปรับตัวของธรรมชาตินี่สิสุดยอดจริงๆเลย
มนุษย์เราเนี่ยสุดยอดไม่แพ้กันนะฮะ นอกจากวางแผนให้อยู่รอดในแต่ละฤดูได้แล้ว ยังสร้างสิ่งของที่นำเอาข้อดีของแต่ละฤดูกาลมาใช้ประโยชน์ได้อีก อย่างฤดูหนาวที่มีลมหนาวพัดมาอยู่ตลอดเวลา มนุษย์เราก็ใช้ประโยชน์จากลมที่เข้าสู่กังหันผลิตไฟฟ้าได้อย่างเต็มศักยภาพ จนมาถึงฤดูร้อนที่ร้อนจะจัด ดวงอาทิตย์ปล่อยพลังแสงแดดออกมาเต็มที่ มนุษย์เราก็เปลี่ยนพลังงานแสงมาให้เป็นพลังงานไฟฟ้า โดยการใช้โซลาร์เซลล์ผ่านมาถึงหน้าฝนที่มีปริมาณน้ำฝนตกลงมาตลอดเวลาเลย มนุษย์ก็สร้างเขื่อนเก็บน้ำฝนเพื่อใช้ในยามหน้าแล้งและช่วงที่ขาดแคลนน้ำได้ด้วย
โหยมนุษย์นี่สุดยอดเลยอะ
ช่วยกันตากผ้าหน่อย เนี่ยฮะไม่ใช่แค่เทคโนโลยีนะที่สามารถดึงเอาฤดูกาลมาใช้ประโยชน์ได้เนี่ยเราเองก็สามารถใช้ประโยชน์จากฤดูกาลได้เหมือนกัน
อย่างเช่นฤดูร้อนอย่างเนี้ยพี่โลเราเอาเสื้อผ้าไปตากไม่กี่ชั่วโมงมันก็แห้งแล้วเนาะใช่ไหมพี่
ถูกต้องเลยฮะแล้วแบบนี้เรารีบตากผ้าให้เสร็จแล้วเราไปเล่นเกมต่อกันไหมไปแล้วๆรีบเลยมา
เอาตัวนี้
โอเคลุย เอาตัวนี้เลย
ตัวนี้มันลื่นไหมเนาะ
เมื่อกี้เนี่ยนะคะเราดูภูมิอากาศของโลกเราไปแล้วเนี่ยว่าแต่น้องๆอยากรู้ไหมคะว่าภูมิอากาศของประเทศไทยเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะพี่วิวเนี่ยไปหาข้อมูลมาเล่าน้องๆฟังเรียบร้อยแล้วค่ะประเทศไทยของเราเนี่ยนะคะเป็นประเทศเล็กค่ะลักษณะภูมิประเทศและลมฟ้าอากาศส่วนใหญ่เนี่ยก็เลยคล้ายคลึงกันนะคะในแต่ละภาคค่ะแต่ก็อาจจะมีแตกต่างกันบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะซึ่งการแบ่งภาคของประเทศไทยเนี่ยในทางอุตุนิยมวิทยานะคะก็เลยพิจารณาจากรูปแบบภูมิอากาศแล้วก็แบ่งประเทศไทยออกเป็นทั้งหมด 5 ภาคด้วยกันค่ะเดี๋ยวเราไปไล่ดูกันทีละภาคเลยนะคะเริ่มจากภาคแรกค่ะภาคเหนือนะคะประกอบไปด้วย 15 จังหวัดค่ะได้แก่จังหวัดเชียงรายแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยตากกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรแล้วก็เพชรบูรณ์ค่ะซึ่งภูมิประเทศส่วนใหญ่นะคะจะเป็นภูเขาสูงค่ะสลับกับแอ่งหุบเขานะคะทำให้ในฤดูหนาวเนี่ยมีอากาศหนาวจัดค่ะส่วนในฤดูร้อนเนี่ยก็จะมีอุณหภูมิค่อนข้างสูงนะคะเพราะว่าอยู่ไกลจากทะเลค่ะถัดไปนะคะที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานนะคะก็จะประกอบไปด้วย 20 จังหวัดค่ะได้แก่จังหวัดหนองคายนะคะเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมมุกดาหารกาฬสินธุ์ขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีแล้วก็จังหวัดล่าสุดก็คือบึงกาฬนั่นเองค่ะแหมภาคอีสานนี่จังหวัดเยอะมากเลยทีเดียวนะคะที่ภาคนี้เนี่ยนะคะฤดูหนาวเนี่ยอากาศจะหนาวจัดค่ะส่วนฤดูร้อนเนี่ยก็จะร้อนจัดแล้วก็แห้งแล้งด้วยนะคะส่วนฤดูฝนเนี่ยก็มักจะพบปัญหาฝนทิ้งช่วงอยู่เสมอๆเลยค่ะ เพราะว่าบางพื้นที่เนี่ยนะคะมีภูเขากั้นฝนไว้ค่ะก็เลยทำให้ฝนเนี่ยตกน้อยนะคะอันนี้ก็คือสภาพภูมิอากาศของภาคอีสานของไทยค่ะถัดไปที่ภาคกลางนะคะภาคกลางเนี่ยประกอบไปด้วย 18 จังหวัดค่ะก็ได้แก่จังหวัดนครสวรรค์นะคะอุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีลพบุรีอ่างทองสระบุรีสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีกรุงเทพมหานครสมุทรปราการสมุทรสงครามแล้วก็สมุทรสาครนั่นเองค่ะ ซึ่งบริเวณภาคกลางเนี่ยนะคะ ในฤดูฝนเนี่ยก็จะมีฝนตกชุกค่ะ ส่วนฤดูหนาวเนี่ยนะก็จะไม่หนาวเย็นเท่าภาคเหนือนะคะ หรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ แต่ว่าในฤดูร้อนเนี่ยนะคะ เมื่อไม่หนาวจัดฤดูร้อนก็จะไม่ร้อนจัดเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามีลมทะเลมาช่วยนะคะ ก็โชคดีจริงๆของภาคกลางค่ะ ส่วนภูมิภาคถัดไปนะคะ ภาคตะวันออกค่ะ ประกอบไปด้วย 8 จังหวัดด้วยกันนะคะ ได้แก่จังหวัดนครนายก จังหวัดฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี แล้วก็ตราดค่ะ ภาคตะวันออกเนี่ยนะคะ มีอากาศค่อนข้างร้อนค่ะ ฝนตกชุกนะคะ แต่ว่าก็ได้รับอิทธิพลจากลมทะเลนะคะ ก็เลยทำให้อากาศในฤดูร้อนเนี่ยไม่ร้อนจัดนะคะ แล้วก็อากาศในฤดูหนาวเนี่ยไม่หนาวจัดเหมือนกันค่ะ แต่จะมีอากาศเย็นสบายนะคะ ส่วนภูมิภาคสุดท้ายนะคะ ในกรณีที่แบ่งแบบอุตุนิยมวิทยานะก็คือภาคใต้นั่นเองค่ะ ภาคนี้ก็จะแบ่งออกเป็นได้2ส่วนนะคะ ก็คือภาคใต้ฝั่งตะวันออก แล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกเนี่ยนะคะ ได้แก่บริเวณตอนบนของภาคเนี่ยนะคะ ต่อเนื่องไปจนถึงที่ราบชายฝั่งทะเลด้านตะวันออกค่ะ ประกอบไปด้วย 10 จังหวัดนะคะ ได้แก่เพชรบุรีนะคะ ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา แล้วก็นราธิวาสค่ะ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ ประกอบไปด้วย 6 จังหวัดด้วยกันค่ะ ได้แก่ ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง แล้วก็สตูลค่ะ ลักษณะภูมิประเทศของภาคใต้ของเราเนี่ยนะคะ จะมีทะเลขนาบทั้ง2ด้านเลยค่ะ ส่งผลกระทบต่ออากาศนะคะ ทำให้ได้รับลมทะเลเนี่ยมีความชุ่มชื้นแล้วก็ฝนตกชุกตลอดปีเลยนะคะ ภาคใต้เนี่ยมีความพิเศษคือมีฤดูที่เด่นชัดแค่ 2 ฤดูด้วยกันค่ะ ก็คือฤดูฝนนะคะ แล้วก็ฤดูร้อนค่ะ ฤดูฝนเนี่ยแน่นอนว่าฝนตกหนักนะคะ ส่วนฤดูร้อนเนี่ยบอกเลยว่าอากาศจะไม่ร้อนจัดค่ะ เพราะว่าได้รับลมทะเลนะคะ จากทั้งสองฝั่งของทะเลเลยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือภูมิอากาศของประเทศไทยนั่นเองค่ะ เป็นไงกันบ้างคะน้องๆ น้องๆ อยู่จังหวัดไหนกันคะ อยู่ภูมิภาคไหนกันบ้าง ภูมิอากาศของน้องๆ เป็นยังไงกันบ้าง ก็หวังว่าจะได้รับความรู้เกี่ยวกับบ้านของตัวเองกันมากขึ้นนะคะ แต่สำหรับวันนี้น่าเสียดายมากๆค่ะ ที่เวลาของเราเนี่ยหมดลงแล้วนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่าสัปดาห์หน้าพี่วิวก็ยังจะมีเรื่องราวสนุกๆเกี่ยวกับสังคมประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมประเพณีอะไรต่างๆ มาเล่าน้องๆฟังเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ
มาทบทวนความรู้กันก่อนครับทุกคน ภูมิอากาศทางภาคเหนือของประเทศไทยเป็นอย่างไร ใช่แล้ว ฤดูหนาวมีอากาศหนาวจัด ส่วนในฤดูร้อนจะมีอุณหภูมิค่อนข้างสูง แล้วภาคไหนของประเทศไทยนะ ที่มีฤดูแค่2ฤดู ถูกต้อง ภาคใต้ยังไงล่ะ มีฤดูฝนและฤดูร้อน ทำไมภาคใต้ของประเทศไทยเราถึงมีฝนชุกตลอดทั้งปี นั่นก็เพราะว่าลักษณะภูมิประเทศที่มีทะเลขนาบทั้งสองด้านทำให้ได้รับลมทะเลมีความชุ่มชื้นฝนตกชุกตลอดทั้งปี รู้แล้วใช่ไหมว่าทะเลทรายโกบีอยู่ที่ประเทศไหน เก่งมากอยู่ที่สาธารณรัฐประชาชนจีนนั่นเอง เราสามารถเปลี่ยนพลังงานแสงมาเป็นพลังงานไฟฟ้าด้วยอุปกรณ์ใด ใช่แล้วโซลาร์เซลล์ ตอบถูกกันทุกข้ออีกแล้วปรบมือครับ